กลางเวทีแล้วเดี๋ยวสนามมวยจะเดือดร้อน แล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่าเป็นเรื่องคราวนี้มันจะเป็นข่าวใหญ่ยิ่งกว่าได้แชมป์นี้อีกนะครับ ก็เลยเชียร์ที่บ้านนะครับ แล้วก็ให้อัดฉีดน้องทุกไฟต์อยู่แล้วนะครับ
อืม
เวลาน้องชิงแชมป์ป้องกันแชมป์เนี่ยก็ให้ทุกไฟต์อยู่แล้วสองหมื่นบาทอยู่แล้ว
ครับ
ครับเขาฝากตังมาฝากตังมา
อืม ครับ
ครับ
แล้วก่อนชกอะครับเอ่อน้องเนยพี่พาวฟ้าได้มีฝากอะไรถึงน้องเนยบ้างหรือเปล่าครับ
ก็พี่พาวก็บอกว่า ให้ตั้งใจชกให้ทำให้ดีที่สุดค่ะไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับผมเอ่อเห็นคราวที่แล้วนะครับที่น้องเนยชนะแล้วก็มีไปซื้อที่ดินให้คุณแม่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไฟนี้มีตั้งใจจะมอบอะไรเป็นของขวัญให้คุณแม่บ้าง
ก็ ตั้งใจให้พ่อกับแม่อยู่แล้วค่ะไฟนี้ก็พูดไว้ว่าถ้าชนะไฟนี้ก็แบ่งกันคนละครึ่งเลยค่ะ พ่อกับแม่
เออ
ครับมาถามจากแบงค์ดอนเมืองบ้างครับวันนี้น้องเนยต่อยได้ตามที่เราตั้งใจหรือเปล่าครับ
ก็ได้ได้ได้ตามเป้าที่วางไว้ครับว่ามีลูกลูกเบียดเข้าไปทำขยับจึ๊กถีบก่อนถีบเสียจังหวะเขาจะมีหมัดกับศอกฉะนั้นทำยังไงก็ได้ถ้า ให้เขาเสียจังหวะก่อนนะแล้วก็มีลูกนำตามแต่วันนี้ก็มอง มองนี่ก็เหมือนกับที่เสี่ยโบ๊ทบอกครับยังไม่ค่อยมีลูก ลูกหลากหลายวันนี้ต้องกลับไปแก้ไขและไปเสริม
ต้องมีทีเด็ดกว่านี้ต้องมีหมัดมีศอกมีอะไรทีเด็ดที่มากกว่านี้งั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ตาม
ป้องกันแชมป์ได้จะเพราะถ้าอยากป้องกันนานต้องเพิ่ม skill ไปเรื่อยๆ อืม
ตามตามสายตาของจ่าแบงค์นะครับดวงดาวน้อยมีลูกอาวุธไหนที่รู้สึกว่า เอ่อเป็นอันตรายต่อน้องเนยบ้าง
ก่อนที่จะชกไฟต์นี้ครับผมก็ได้ดูศึกษาวิดีโอก็ น้องมัน เป็นคนที่เร็ว เร็วมีหมัดมีศอกสามารถพลิกแพลงได้ตลอดเวลา โดยเฉพาะหมัดกับศอก เขาจะมีตีนหน้าทุกครั้งทุกครั้งเขาจะมีตีนหน้าต่อยหมัดฟันศอก แต่ว่าไฟต์นี้ก็เลยแก้เป็นจุดๆๆแต่ก็น้องมันทำได้ตามตามที่ ที่ตั้งเป้าไว้ด้วย
ครับแล้วคิดว่าน้องเนยนี่มีอะไรที่ควรจะต้องเสริมอีกครับในไฟต์ต่อไปที่เป็นพิเศษ
ยังต้องเสริมอีกเยอะครับ อย่างกับที่เสี่ยโบ๊ทบอกเลยครับลูกพอเบียดเข้าไปนำเรามีแต่ลูกแข็งแรงเบียดเข้าไปทำเนี่ยเรามีต้องมีลูกลูกนำอีกเยอะครับหลากหลายเยอะ ต้องแก้ไขเยอะครับ
ครับมาถึงน้องเนยบ้างนะครับวันนี้เนาะรู้สึกว่าจะมีที่บ้านนะครับที่พัทลุงเขาต่อทีวีมาให้ดูนะครับ ฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์น้องเนยหน่อย
ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณ ชาวปากใต้ชาวพัทลุงค่ะ ขอบคุณที่มอบกำลังใจให้มากมายค่ะวันนี้เนี่ยทำสำเร็จแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
อืม
ครับแล้วทางเสี่ยโบ๊ทล่ะครับจะพูดภาษาใต้ก็ได้นะครับ
โอ้พูดไม่ได้อะต้องออกออกจากออกออกมอน ก็ ผมเป็นผมไม่ได้เป็น เจ้าของเขานะผมไม่ได้เป็นหัวหน้าคณะคุณพราวก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าคณะเขาเป็นแค่กำลังใจ เท่านั้นเองครับหน้าที่ของน้องผมก็แค่มาเป็นกำลังใจนะครับไม่ได้มีสิทธิ์ในการแบ่งค่าตัวเขาไม่ได้อะไรเลยทุกครั้งเขารับค่าตัวของเขาไปอาชีพก็คือให้กำลังใจน้องเพื่อที่จะสานฝันเขาให้เขาได้มีความสำเร็จในอนาคตกับอาชีพชกมวยสองไฟต์เนี้ยก็เห็นเนื้อเห็นหนังแล้วว่าค่าตัวเขาก็ได้ทั้งสองไฟต์นี้ก็สองแสนแล้วนะครับไฟต์นี้ก็ได้อีกสองแสนนะครับรวมค่าตัวกับรวมรางวัลพิเศษทั้งหมดก็สองแสนอาชีพของผมก็ต่างหากเนี่ยถ้าเกิดต่อยอย่างนี้ป้องกันแชมป์ไปเรื่อยก็ห้าไฟต์ก็ล้านหนึ่ง เนี่ยก็คือความฝันของเขาจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าก็อยู่ที่ทุกคนน่ะคอย support กัน ข้อบกพร่องมันมีหมดแหละนะครับข้อบกพร่องก็เก็บไว้เป็นแก้เป็นสิ่งที่ต้องเอาไปแก้ไขในไฟต์ต่อไป ผมไม่มีใครที่ต่อยแล้วสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะสุดท้ายแล้วเนี่ยในเมื่อมันเกมมันจบแล้วก็คือจบจบแล้วก็กลับไปแล้วก็ไปเริ่มต้นทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้